สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะคะ เป็นแนวคิดจากบทความหนึ่งชื่อ 10 แนวคิดพลิกชีวิตและมุมมองค่ะ ไอเดียเขาดีมากเลยนะคะสำหรับแบบการมองโลกหรือการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตเรานี่แหละค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า มีมุมคิดอะไรที่น่าเอาไปปรับใช้ได้บ้าง
ครับ คือบทความนี้จริง ๆ เขาไม่ได้เสนออะไรที่ซับซ้อนมากมายนะ แต่เป็นการปรับกรอบความคิดเล็ก ๆ น้อยๆนี่แหละครับ ที่พอเราเข้าใจปุ๊บแล้วลองเอาไปใช้มันอาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ไม่น่าเชื่อได้เหมือนกันนะครับ ลองมาดูอันแรกกันเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่แนวคิด ที่ว่าเวลาที่เหมาะสมนั้นไม่เคยมี ในบทความเขาบอกว่าการรอจังหวะที่แบบ perfect สมบูรณ์แบบเนี่ย มันมักจะเป็นข้ออ้างให้เราไม่ได้เริ่มทำอะไรสักที และจริงๆ การเริ่มเลยทั้งที่ยังไม่พร้อมเนี่ย มันดีกว่ายังไงคะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ มันช่วยให้เราเอาชนะความ จะเรียกว่าไงดี ความเฉื่อย หรือบางทีก็เป็นความกลัวที่จะล้มเหลวนะครับ การรอให้ทุกอย่างมันเป๊ะ 100%เนี่ย เอาเข้าจริงมันแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ การลงมือทำไปก่อนเลย ถึงจะเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม แล้วค่อยๆ ปรับปรุง ค่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ มันเหมือนสร้างโมเมนตัมให้เราครับ ให้ก้าวต่อไปได้เรื่อยๆ
อ๋อค่ะค่ะ เหมือนสะสมชัยชนะเล็กๆ ไปเรื่อยๆ เนาะ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนสร้างแรงให้ตัวเองเดินหน้าต่อ ทีนี้พอเราตัดสินใจลงมือทำแล้วเนี่ย แนวคิดถัดไปก็น่าสนใจมากเลย เรื่องการจัดสรรพลังงานของเราค่ะ ที่บอกว่าชูจุดเด่น อย่าเน้นแก้จุดด้อย เขาแนะนำให้ใช้ 80%ไปกับการพัฒนาจุดแข็งของเราให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็เหลือแค่ 20%ไว้แบบประคองจุดอ่อนก็พอ
ถูกต้องครับ แนวคิดนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องประสิทธิภาพโดยตรงเลยนะ แล้วก็เรื่องความสุขความพึงพอใจส่วนตัวด้วย การที่เราได้ทำในสิ่งที่เราถนัดหรือเก่งอยู่แล้วเนี่ย มันมักจะทำให้เราเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า flow state ได้ง่ายกว่า ผลงานก็ดีกว่ามีความสุขกว่าด้วย แทนที่จะต้องไปโอ้โหทุ่มเทพลังงานมหาศาลเพื่อแก้จุดอ่อนที่เราอาจจะแก้ไม่ได้จริง ๆ มันคือการลงทุนพลังงานให้ถูกที่ถูกทางนะครับ
อืม แต่ก็อาจจะมีคำถามนะคะว่า แล้วถ้าจุดอ่อนนั้นมันเป็นอุปสรรคใหญ่จริงๆล่ะคะ ในการทำงานหรือในชีวิตประจำวัน เราจะจัดการยังไงไม่ให้มันเสียสมดุล 80-20 ที่ว่านี้ไป
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือถ้าจุดอ่อนนั้นมันสำคัญจริง ๆ นะ มันเป็นตัวขัดขวางความก้าวหน้าจริง ๆ เนี่ย ก็จำเป็นต้องจัดการแล้วครับ ให้อยู่ในระดับที่ ไม่สร้างปัญหาอาจจะใช้ 20%ที่ว่านั่นแหละครับ พัฒนาให้มันพอใช้ได้ หรืออาจจะหาวิธีอื่นมาช่วยก็ได้ เช่น หาคนอื่นมาช่วยเสริมในส่วนนั้น หรือใช้เครื่องมืออะไรมาช่วย แต่หัวใจหลักก็คือ ต้องไม่ปล่อยให้การแก้จุดอ่อน มันมากลืนกินพลังงานส่วนใหญ่ที่เราควรจะเอาไปสร้างความเป็นเลิศจากจุดแข็งของเราครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นเรื่องการบริหารทรัพยากรที่จำกัดของเราจริง ๆ เนาะ ทีนี้เปลี่ยนมุมมองมาที่เรื่องการประเมินคุณค่ากันบ้างค่ะ กับแนวคิดที่ว่ารายได้สัมพัทธ์สำคัญกว่ารายได้สมบูรณ์ อันนี้ฟังดูเหมือนท้าทายวิธีคิดเรื่องเงินเดือนปกติของเราเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจมาก มันชี้ให้เห็นเหมือนกับดักทางความคิดอย่างหนึ่งเลยนะ คือเรามักจะไปโฟกัสกับตัวเลขเงินเดือนเพียวๆ ที่เป็นค่าสมบูรณ์ จนบางทีลืมมองบริบทที่สำคัญกว่า คือค่าสัมพัทธ์หรือว่ากำลังซื้อที่แท้จริงของเรา อย่างที่เขายกตัวอย่างในบทความ เงินเดือน 50,000 บาท แต่อยู่ในจังหวัดที่ค่าครองชีพไม่สูง อาจจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า มีเงินเหลือเก็บมากกว่า คนที่ได้เงินเดือน 80,000 บาท แต่ไปอยู่ในเมืองใหญ่ที่ค่าใช้จ่ายมัน โอ้โห สูงลิ่วเลยก็ได้ครับ
จริงด้วยค่ะ ฟังแล้วต้องกลับมาคิดเลยว่า จริง ๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการจากเงิน ไม่ใช่แค่ตัวเลขเยอะๆเนาะแต่มันคือความสามารถในการใช้ชีวิต ในการซื้อสิ่งที่เราต้องการในสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นั่นเอง
ใช่ครับ แล้วการหาจุดที่เหมาะสมหรือจุดสมดุลตรงนี้เนี่ย มันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ได้พอดีเลยครับ คือเรื่องอะไรที่มากไปย่อมกลายเป็นสิ่งตรงข้าม เหมือนเป็นคำเตือนให้เรา ระวังความสุดโต่งในเรื่องต่าง
น่าสนใจค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงคะ
ครับ มันคือหลักการของทางสายกลางหรือความพอดีนั่นแหละครับ คือสิ่งดีๆ หลาย ๆ อย่างในชีวิตเนี่ย พอเรามีมันมากเกินไป มันก็อาจจะกลายเป็นโทษได้เหมือนกัน เช่นการทำงานหนัก แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าหนักเกินไป มันก็เบิร์นเอาท์หมดไฟได้เหมือนกัน หรือการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพมาก ๆ แต่ถ้าหักโหมเกินไปก็บาดเจ็บได้ การออมเงินก็เหมือนกันครับ เป็นเรื่องที่ดี ฉลาด แต่ถ้าออมมากไปจนไม่กล้าใช้จ่ายอะไรเลย หรือไม่กล้าเอาไปลงทุนต่อยอดเลย มันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการเติบโต หรือพลาดความสุขในปัจจุบันไปได้เหมือนกัน มันคือการหาจุดสมดุลในทุกๆ ด้านของชีวิตนั่นเองครับ
จริงด้วยค่ะ หลักการนี้เอาไปปรับใช้ได้กว้างมาก ๆ เลยนะคะ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้คุยกันถึง 4 แนวคิดสำคัญสำคัญจากบทความนี้เลยนะคะ ทั้งเรื่องการลงมือทำเลย ไม่ต้องรอจังหวะสมบูรณ์แบบ การเน้นพัฒนาจุดแข็งเป็นหลักใช้พลังงานให้ถูกที่ การมองคุณค่าของรายได้ในเชิงเปรียบเทียบกับค่าครองชีพ ไม่ใช่แค่ตัวเลข แล้วก็สุดท้ายคือการรักษาความสมดุลไม่สุดโต่งเกินไปในเรื่องต่างๆ ของชีวิต
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นเหมือนเครื่องมือทางความคิดอย่างหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เราลองตั้งคำถามกับการตัดสินใจเดิมๆของเรา แล้วก็ปรับมุมมองเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ อย่างที่บทความเขาบอกแหละครับว่า พลังของแนวคิดพวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่ความใหม่หรอก แต่อยู่ที่การที่เราเอาไปปรับใช้จริง ๆ จังๆ อย่างสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะ จากแนวคิดเรื่องการใช้ 80%พัฒนาจุดแข็งเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะลองเอาไปใช้จริง ๆ จังๆ เนี่ย ลองถามตัวเองดูนะคะว่า อะไรคือจุดแข็งที่ชัดเจนที่สุดของเรา ที่เรายังสามารถพัฒนาต่อยอดให้มันดีขึ้นไปอีกได้ แล้วการลงมือพัฒนาจุดแข็งนั้นอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในการปฏิบัติจริง ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะคะ